สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผมขอแรงแรง Channel by NRS Gamer อีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้เราจะมาสอนการเซตค่าเซตค่าการเล่น ROV บน PC นะฮะ ผ่านโปรแกรม NOX โอเค มันเป็นวิธีที่ถ้าเซตตามเนี้ย มันจะเล่นคล่องขึ้นมากเลยครับผม โอ้โห เล่นพิ้วเหลือเกิน ถ้าสมมุติว่าเซตตามวิธีนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ วิธีการวิธีการก็คือ อันนี้ผมจะอัดแบบมันจะไม่มันจะเป็นอัดแบบหน้าจอนะทำให้เห็นวิธีการกดอย่างเงี้ยฮะโอเค วิธีการเซตค่าเซตดังนี้เลย เดี๋ยวผมปรับตรงนี้เป็นรอยนะ จะได้เห็นชัดๆว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน โอเคปะเออเดี๋ยวมาเกริ่นกันก่อนครับผมอ่าช่องเอาเริ่มจากเมาส์ก่อน เมาส์เนี่ยเราเอาเป็นคลิก เอาเป็นการคลิกนะ ก็คือกดตรงนี้ครับ เคลื่อนไหวเมาส์โดยการคลิกขวา อ่า ตรงนี้จะใช้เมาส์ในการคลิกขวาในการเดิน ส่วนตรง skill ตรง skill เราจะใช้นี่ครับ เกม MOBA นะ เกม MOBA ช่วยเหลือการลากปุ่ม skill ด้วยการกดปุ่ม skill กดปุ่ม skill ค้างไว้ เออ คือถ้าสมมุติเราใช้อันเนี้ย เราจะสามารถกดปุ่ม skill ค้างไว้แบบนี้ได้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมยังไม่ได้อัพ skill นี่หว่า อ่า โอเค เดี๋ยวอัพ skill ก่อนครับ อ่ากดแล้วหมุน กดค้างแล้วหมุน นี่ประมาณนี้ครับผม กดค้างแล้วหมุนอย่างนี้นะ ถ้าสมมุติเราใช้ไอ้ปุ่มเล็กอ่ะ มันจะหมุน skill ไม่ได้ อ่า อันนี้ก็คงรู้กันแล้วเนาะ โอเค มาดูกันต่อ ก็ปุ่มเล็กนี่ก็เซตตามนี้เลยนะครับผม ปุ่ม F ปุ่ม F นี่คือปุ่ม Heal ปุ่ม D นี่คือปุ่มที่ใช้พวก Flash อ่า Execute ประมาณนี้ครับผม โอเค ซื้อของ ซื้อของผมตั้งเป็น เอฟ สาม กับ เอฟ สี่ นะ เลขหนึ่งเนี่ย กดดูร้านไอเทม อืม เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน อ่า เลขหนึ่งกดดูร้านไอเทม คืออย่างนี้ เวลาเราวางมือใช่ปะปุ่ม Q W ปุ่ม R นี่เป็น skill Ultimate skill แรกปุ่ม Q skill ที่สองปุ่ม W ทำไมถึงไม่เอา skill ultimate ไว้ที่ปุ่ม E อ่า คืออธิบายก่อน สมมติว่าเรา สมมติว่าเราตี อ่ะ สมมติว่าเราตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สมมติว่าเราตี กดปุ่ม Q เข้าไป อ่า ผมก็กดปุ่ม R ไอ้กดปุ่ม E ในการตี คือนิ้วผมจะอยู่ที่ อ่า นิ้วผมจะอยู่ที่ปุ่ม W กับปุ่ม Q แล้วก็ปุ่ม E สามปุ่มโดยที่ไม่ต้องปล่อยเลยในการโจมตีนะ อ่า แล้วก็ปุ่ม R ใช้ Ultimate แล้วก็กดมือมันจะนิ้วมันจะอยู่ที่ปุ่ม E ได้ตลอดนะ อ่า ประมาณนี้ครับผม ส่วนส่วนเรื่องซื้อของเนี่ย เอฟ สาม กดซื้อของ อ่ากดรัวๆ โอเคได้ของมาละ ทำไมปุ่ม F กับปุ่ม D ปุ่ม D ปุ่ม D เนี่ยจะอยู่ใกล้ปุ่ม E เวลาเรากดสมมุติเรากดเอา เอาเป็นพวก skill ที่ต้องใช้อย่าง Flash อย่างพวก อย่างพวก Execute มาใช่ไหม เราสามารถ combo skill ไปเลย อย่างเช่น อ่า สมมุติเราพุ่งเข้าไป แล้วก็กดปุ่มปุ่ม D อ่า มันจะอยู่ใกล้นิ้ว มันจะอยู่ใกล้ปุ่ม E ครับ มันจะทำให้เราเล่นคล่องขึ้นมาก แล้วทีนี้มาพูดถึงตี creep แล้วก็ตีป้อม ทำไมถึงเอาไว้เลขเลขสี่ แล้วก็ Space Bar คือถ้าสมมุติว่าเราอยู่กับฮีโร่ใช่ป่ะ อ่า สมมุติเข้าไป อ่ะ เราจะตี creep กดเลขสี่ กดเลขสี่ แล้วนิ้วสามารถกลับมาที่ปุ่ม E มันอยู่ใกล้กัน โดยที่เราไม่ต้องละนิ้วจาก คือ คือนิ้ว นิ้วชี้เนี่ยใช้ นิ้วชี้เนี่ยจะใช้ที่ปุ่ม E ปุ่ม D ปุ่ม D ก็คือปุ่ม skill ปุ่ม E ก็คือตีธรรมดา แล้วก็เลขสี่ หรือใครไม่ถนัดเลขสี่ สามารถปรับเป็นเลขสามได้ตรงตี creep นะ แต่ของผมว่าถนัดตรงเลขสี่มากกว่า เออ แล้วทำไม Space Bar ถึงเป็นตีป้อม เพราะว่ามันกดง่าย นิ้วโป้งเราจะอยู่ที่ Space Bar ครับ สมมติว่าจังหวะที่เราได้ป้อมหรือเราจะขึ้นป้อมเนี่ย สมมติเรากด เดี๋ยวผมรอ creep ก่อน สมมติ อ่ะ เอาเชี่ยป้อมเขาแตกเฉย ป้อมคอมมันแตก เดี๋ยวดันเข้าไป สมมุติว่าเราจะได้ป้อมใช่ไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยวรอ creep อ่ะสมมุติว่ามีฮีโร่เขาอยู่แล้วเราจะได้ป้อมกดเข้าไปแล้วก็กด spacebar ตีป้อม อ่ะอย่างนี้ครับมันจะง่ายมันจะง่ายแล้วนิ้วเราก็จะอยู่ที่ปุ่ม E ด้วยอยู่ที่ปุ่ม spacebar ด้วยเราสามารถ ไดป้อมเสร็จเราสามารถกดปุ่ม E ต่อเพื่อจะตีฮีโร่ได้เลย อ่ะสมมุติอันนี้เป็นกับ กับคอมนะ อ่ะสมมุติเข้าไปปุ๊บตีป้อมตีป้อมอ่ะสมมุติป้อมแตกป้อมแตกแล้วก็ตีฮีโร่ต่อได้เลย ตัวเลขสี่สามารถใช้ตี ใช้ตี creep ประมาณนี้ครับผม
Really overdue for a vacation.
ลองเซตดูวิธีนี้จะทำให้คุณเล่นคล่องขึ้นมาก ใครเซตตามนี้แล้วเล่นคล่องขึ้นหรือไม่คล่องยังไงลองคอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ว่า คือมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดละสำหรับตัวผมนะ เออ ถ้าเล่นในคอมอะวิธีเนี้ยน่าจะ work สุด สำหรับผมโอเคป่ะ ยังไงลองไปเซตกันดูครับผมยังไงคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าโอเค